สวัสดีค่ะ ชื่อลลิล อนันต์บัญชาชัยนะคะ หรือว่าเรียกว่าแนนก็ได้ค่ะ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะคะ แล้วก็ Chief Operating Officer นะคะ ของบริษัท XC จำกัดค่ะ ต่อให้ไม่ใช่บริษัทเทคโนโลยีนะคะ เป็นบริษัททั่วไปอ่ะจริงๆ แล้วนวัตกรรมอ่ะส่วนตัวเชื่อว่าเป็นหัวใจหลักของการทำธุรกิจเลยค่ะ เพราะว่าเป็นส่วนที่ทำให้เกิดการสร้างหรือการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ หรือว่าบริการของทุกบริษัทเลยค่ะ ยิ่งในตอนนี้นะคะ ในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ มันสำคัญมากเลยค่ะ ที่ทุกคนจะต้องก้าวตามให้ทันตลอดเวลานะคะ กระบวนการในการสร้างนวัตกรรมนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคิดว่าผู้บริหารนะคะต้องเห็นความสำคัญนะคะก่อนนะคะ แล้วก็คนในองค์กรก็ต้องเห็นความสำคัญด้วยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องแรกเลย เพราะว่านวัตกรรมเนี่ยไม่ได้สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเองนะคะ จะต้องมีคนที่ช่วยทำให้มันเกิดขึ้นมา ดังนั้นเราจะต้องสร้างหรือพัฒนาบุคลากรนะคะ ให้เกิดนิสัยที่อยากจะทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือว่าต่อยอดไอเดียขัดเกลาแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ จนเกิดนวัตกรรมที่ XC จะมีสิ่งที่เรียกว่า XC Way นะคะ ก็คือเป็น the way ที่เราคิดนะคะว่า XC คิดยังไง ซึ่งในข้อหนึ่งนั้นจะมีข้อว่า think more นะคะ เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้คนในทีมเนี่ยรู้ว่าเรากำลังมุ่งไปในทิศทางไหนรู้สึกว่าอ๋อเราคิดอะไรเนี่ยเราลองคิดเพิ่มอีกนิดไหม เราลองคิดในแง่มุมที่ต่างไปไหม เราลองคุยกับคนอื่นไหม อันนี้มันทำให้พอทุกคนเห็นตรงกันเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดบรรยากาศในการที่จะแชร์ความรู้ หรือว่าแชร์ไอเดีย สำหรับ XC เนี่ยเรามองว่าจริงๆ แล้วทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของบริษัทเนี่ยก็คือพนักงานนะคะหรือคือทีมของเราเองนะคะทั้งผู้บริหารแล้วก็ทีมงานของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราต้องพยายามให้เขามีเวลาด้วยนะคะไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทุนอย่างเดียว เพราะว่ามันยากมากเลยสำหรับองค์กรนะคะที่สมมติว่าพนักงานจะต้องทำงานประจำแล้วนะคะ แล้วยังจะต้องคิดไอเดียใหม่ๆนะคะ อันนี้ถ้าเราทำให้มันมีบรรยากาศมันแทรกซึมไปในการทำงานในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่ามีเวลาต่างหากที่เราช่วยจัดสรรว่าเวลานี้แหละเรามาระดมความคิดกันเถอะ มันก็จะเป็นการช่วยให้เกิดบรรยากาศนะคะ หรือว่า environment หรือสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เขาคิดไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้นมาได้ workplace เนี่ยมันควรจะเป็นที่ที่เขารู้สึกว่าเขาตื่นเช้าแล้วเขาอยากจะมาทำงาน ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าออฟฟิศของเราเนี่ยเราอยากให้เป็นออฟฟิศที่ relax นิดนึงก็คือจะไม่ได้เป็น สไตล์ Partition กั้นหรือว่าเป็นโต๊ะ fix คือการที่มันมีบาร์มากั้นเรารู้สึกว่ามันจะทำให้คนที่นั่งใกล้กัน หรือคนที่นั่งตรงข้ามกันคุยกันยากขึ้น อันนี้ของเราจะเปิดโล่งหมดเลย แล้วก็อย่างห้องประชุมหรือห้องชั้นอื่นเนี่ยเราก็จะไม่ได้มีการไปกั้นว่าคุณเข้าอันนี้ได้ คุณเข้าอันนั้นไม่ได้ คือทุกคนสามารถ freely ที่จะเข้าได้ตลอดเวลา หรือว่าแม้กระทั่งเวลาการทำงานเนี่ย flexible hours ที่แบบหมายความว่าตอนเช้าเนี่ยอาจจะมา late ได้นิดหน่อย แต่ว่าทุกคนก็บริหารจัดการเวลาตัวเอง หรือระหว่างวันเขาอาจจะเดินลงมากินไอศครีม หรือว่าเดินออกไปซื้อกาแฟค่ะ อันนี้คือเป็นเรื่องของบรรยากาศว่าเราอยากให้พนักงานรู้สึกว่าโอเค คุณ relax นะ การทำงานมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณได้ ไม่ใช่ว่าทำงานเราต้องเคร่งเครียดอย่างเดียว รางวัลของการทำงานของเราแล้วก็ทีมของเรานะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดเนี่ยถึงแม้ว่าไม่มีใครบอกเนี่ยเราก็เห็นแล้วแหละว่าเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่เกิดขึ้นนะ เรามีการเสียงตอบรับจากลูกค้ากลุ่มองค์กรของเรา หรือว่าคนใช้งานทั่วไปนะคะที่เขาเห็นแล้วเขาก็มาถามมาว่านี่ของเราใช่ไหมนะคะ แต่ว่าการที่มามีรางวัลเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นรางวัลให้กับทีมของเราด้วยนะคะ รางวัลให้กับคนทำงานของเราว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอีกสื่อหนึ่งเป็นอีกเสียงสะท้อนหนึ่งนะคะ ที่เป็นการสะท้อนกลับมาหาเราว่าเอ๊ะเราเนี่ยกำลังเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่กำลังจะช่วยกันให้มันเกิดการสร้างนวัตกรรมขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่บริษัทภาคภูมิใจมาก แล้วก็ รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะ ที่ให้ทีมเขาไปรับรางวัลด้วย ก็คือทีมก็รู้สึกสนุก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นรางวัลของเขาในการทำงาน
ชื่อสริยานะคะ ตำแหน่งเป็น Chief Organizational Excellence Officer ของแสนสิริค่ะ มีหน้าที่ดูแลเรื่องการพัฒนาโครงสร้างองค์กร กระบวนการทำงาน รวมถึงด้านเทคโนโลยีของบริษัทแสนสิริค่ะ คำว่านวัตกรรมมันไม่ได้มีความหมายแค่คำว่าเทคโนโลยี นวัตกรรมจริงๆแล้วคือความกล้าที่จะคิดที่จะทำที่จะพูด ซึ่งนวัตกรรมในความหมายของแสนสิริอะค่ะมีความหมายหลายอย่าง นวัตกรรมด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็คือบ้านคอนโดนะคะ นวัตกรรมด้านกระบวนการ ก็คือการปรับกระบวนการให้ทำยังไงให้ดีและเร็วกว่าเดิม ส่วนเรื่องสุดท้ายเป็นนวัตกรรมด้านเทคโนโลยี ก็คือการนำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาช่วยเสริมสร้างทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นดีขึ้น ดังนั้นคำว่านวัตกรรมจริงๆ คือการเปิดกว้างให้พื้นที่ได้ทดลองทำตามคอนเซปต์ของคำว่า Made for Life ที่แสนสิริยึดมั่นเสมอในการที่จะมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และบริการให้กับลูกค้าค่ะ แสนสิริเป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญด้านนวัตกรรมมาก อย่างที่บอกว่าเราเปิดเวที เปิดพื้นที่ให้คนได้เข้ามาแสดงความเห็น ไอเดียต่างๆทางธุรกิจอะค่ะไม่ได้จะมาจากแค่พวกเราผู้บริหาร แต่เราเปิดโอกาส เปิดเวทีให้พนักงานทุกคนค่ะได้แสดงความคิดได้แสดงความเห็น กระทั่งยุคของโควิดอย่างเงี้ยค่ะพฤติกรรมของลูกค้ามีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะ เราก็ได้มองเห็นว่าอะไรก็ตามที่จะทำให้เราออกแบบบ้านหรือโครงการต่างๆให้ดีขึ้น เราก็เอามาทดสอบ เพราะว่าที่แสนสิริอะค่ะเรามีคณะทำงานที่เรียกว่าคณะ Innovation Subcommittee ที่จะคอยมองหาเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ ล่าสุดคือในโควิด เราเปิดโอกาสให้พนักงานได้มองเห็นความเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของลูกค้า และได้มีความเข้าใจของเทคโนโลยีลองเข้ามาเล่าว่าพอเกิดโควิดขึ้นแล้วเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนแปลงไปยังไงแล้วบ้านที่เราทำอยู่เราต้องการเอาอะไรเข้ามาใส่บ้างเพื่อตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพของลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ แสนสิริได้เริ่ม transform ตัวเองด้วยคอนเซปต์ของ Digital Workplace มาสักพักหนึ่งแล้ว จะเห็นได้ว่าก่อนหน้าที่จะมีโควิดด้วยซ้ำอะค่ะ เรามีคอนเซปต์ที่เราเคยเรียกว่า work from anywhere แปลว่าเรามีอุปกรณ์ในการทำงานให้พนักงาน แล้วเราก็บอกพนักงานว่าจริงๆ ไม่ต้องเข้ามาที่ทำงานก็ทำงานได้ แต่ตอนนี้เราก็ได้ปรับจาก work from anywhere ค่ะ เป็น work from home เรามีความคุ้นชินกับการทำงานในรูปแบบนี้ เรามีความรู้ความเข้าใจเรื่องการใช้เทคโนโลยี ดังนั้นประสิทธิภาพในการทำงานไม่ได้ลดลงเลย ดีซะขึ้นอีกค่ะ เพราะว่าไม่ต้องเดินทาง เอาเวลาที่เดินทางมานั่งทำงานอย่างอื่นได้อีกตั้งเยอะค่ะ ทุกๆวันเราต้องคอยตอบโจทย์ตัวเองเสมอค่ะ ว่าเราจะทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานได้ยังไง ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้ย้อนคิดย้อนดูเราก็คิดไปข้างหน้า แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเราก็อยากจะสร้างให้ทุกคนรู้ทุกคนในองค์กรหรือคนทั่วไปรู้ก็คือว่านอกจากคิดได้แล้วเราต้องกล้า องค์กรมีหน้าที่ให้โอกาส ให้คนที่มีความคิดมีความกล้าได้พูดและได้ทำดังนั้นถ้าองค์กรที่มีวัฒนธรรมเหล่านี้ค่ะมันก็จะทำให้ทุกๆวันทุกๆคนอยากจะคิดและพูดและทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวาน อย่าเพิ่งไปถามว่ามันคือเทคโนโลยีหรือเปล่า นวัตกรรมมันคือการเปลี่ยนแปลงทางความคิดเป็นเรื่องใหญ่ การสนับสนุนให้คนกล้าพูดกล้าทำในสิ่งที่เขาอยากลองทำมันคือการให้โอกาส และส่วนใหญ่มักจะเกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี หรืออย่างโครงการที่เราได้รางวัลมาอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์เนอะ Made for Life ของสิ่งนี้ทำให้ลูกค้าอยู่ในบ้านอยู่ในคอนโดของเราแล้วเขามี peace of mind เรื่องความปลอดภัย นั่นคือเป็นความภูมิใจ อีกด้านหนึ่งนอกเหนือจากการได้รับรางวัลค่ะ